เอานี่ไงตู้เซฟท่านผู้ชม ฉันเจอตู้เซฟแล้ว โอ้ my god ทำไมตู้เซฟมันหาง่ายจังเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นบ้าน game pass เว้ยก็คือ ผมได้ลงไปหลายหลังแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับบ้าน game pass ใน map นี้ และฉันจะ warp มาทำไมทั้งที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ผมชอบ spawn บ้านแถวนี้ไม่รู้เป็นไรวะวิวมันสวยดี บ้าน game pass หลังไหนวะที่ผมยังไม่ได้เล่นวะท่านผู้ชมวะเดี๋ยวนะกรุณารอสักครู่อืมอืมอืมหลังนี้ก็ทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับน่าจะหลังนี้หรือเปล่ายังไม่ได้เล่นหรือผมเล่นไปแล้วว่าหลังนี้วะไม่รู้ดูก่อน <laughs> น่าจะยังไม่ได้ทำคลิปนะเออเรามาลองหลังนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นไอดีของ เอฟ ซี นะครับผม มาเดี๋ยวเรารอบ้านสักครู่กัน นี่บ้านก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชมโอ้เป็นบ้านสองชั้นนะฉันชอบเหลือเกิน แล้วก็เปิดลงรถ step เดิมในรถเออถ้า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 ลงรถมัน เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่ง สมมติว่า เราจะเปิดใช่ปะแล้วเราทำแบบนี้ได้ปะ เอา <laughs> ไม่ได้ ตัวตกเฉย เปิดกล่องจดหมายดีมีอะไรหรือเปล่าไม่มีปิดไปซะ บ้านก็จะเป็นแนวแบบเรียบๆนะท่านผู้ชมนะ นี่สองชั้นเรียบๆไปแล้วก็มีสถาปัตยกรรม เสาเอียง <laughs> อะไรก็ว่ากันไป เออเราจะมาดูรอบบ้านกันดีกว่าข้างบ้านเราก็จะเป็นทางเดินแคบๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีอุปสรรคอะไรในการใช้ชีวิต นี่เสาจะเป็นแบบเอียงๆมีระเบียงหลังบ้านนิดนึงนะท่านผู้ชม ระเบียงสองด้านอันนี้จะเป็นระเบียงที่แช่อ่างได้ เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันอันนี้จะเป็นห้องอะไรวะ อืมมีบัวรดน้ำแล้วก็มีรถตัดหญ้านะท่านผู้ชม รถตัดหญ้าเงี้ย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 อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เตาย่าง เตาย่างอืมประมาณนั้นอยู่หลังบ้านเอาไว้ปิกนิกกันอะไรก็ว่ากันไปใช่ปะ แล้วก็ส่วนของในบ้านอ้าวไม่ฉันจะเข้าจากหน้าบ้านดีกว่าท่านผู้ชมใช่ปะ ส่วนอันนี้จะเป็นโต๊ะก็ไม่มีอะไรมากถ้าบ้านใคร เออมันก็ถ้าเติมพรีเมียมซื้อบ้านหลังนี้มันก็น่าจะมีพรีเมียมกันทุกคนแหละใช่ไหมสมมุติว่าถ้าซื้อพรีเมียมเออ มันจะได้สระน้ำมาด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โคตรเท่เหมือนกันโคตรเจ๋ง เราจะว่ายน้ำในนี้ได้ เพราะว่าบ้านแทบทุกหลังแทบจะ spawn สระน้ำได้ใช่ปะ ยกเว้นบ้านบางหลังที่ไม่สามารถ spawn สระน้ำได้อะไรก็ก็มีนะอืม นี่จะเป็นส่วนของในบ้านนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีพรมสีออก ทองทองใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ทองมาก ทองคำเลย <laughs> อันนี้จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวนะท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นโต๊ะกระจกเว้ย นี่เออเหมือนจะมารีวิวเป็นเซลล์ขายบ้านยังไงไม่รู้ป่ะ ในส่วนของอันนี้จะเป็นห้องครัวนะท่านผู้ชมซึ่งมันจะติดกับที่ดูทีวี สมมติว่าแม่ทำกับข้าวอยู่โอ้ my god ฉันดูทีวีอยู่กินกับข้าวโชยมาผัดกะเพราฟุ้งมาแบบเนี้ย <laughs> ฮัดชิวฮัดชิวกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีที่ดูดอากาศใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นปล่องดูดอากาศในการทำกับข้าว นี่ได้เป็นเตาแก๊สนะท่านผู้ชมนะเตาแก๊สแล้วก็ตู้อบ ใช่ไหมเอออะไรก็ว่ากันไปอ่างล้างจาน ไมโครเวฟอันนี้ตู้อะไรวะ ตู้อบเหมือนกันเหรออันนี้สามารถอบได้ปะ เอออะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นตู้เย็นนะท่านผู้ชมนะ โอ้ฉันหิวเหลือเกินอันนี้มันน้ำยาล้างส้วมเออผมสงสัยเครื่องดื่มนี่ผมเห็นเด็กๆเขาชอบเรียกว่าน้ำยาล้างส้วมมันจริงเหรอวะ มันเป็นน้ำหรือเปล่าเป็นเครื่องดื่ม แบบ เรียกว่าอะไรเกลือแร่อะไรหรือเปล่าใช่ไหม นี่จะเป็นทีวีนะทีวีจอโคตรใหญ่เลยนะท่านผู้ชมจอใหญ่กว่าตัวผมอีกดูดิ โอ้ my god ทำไมทีวีจอใหญ่จังเลยโอ้หมาน้อยสุดน่ารักฉันปิดดีกว่าขี้เกียจดูแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางเดินทะลุมาโรงจอดรถเลยนะผู้ชมแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าในโรงจอดรถนะอืมแบบเลิกงานมาเงี้ยเอารถมาจอดในบ้านถอดเสื้อผ้าซักเลย <laughs> อะไรก็ว่ากันไปอันนี้จะเป็นชั้นสองนะผู้ชม เป็นห้องไหนวะห้องนอน เราจะมาหาตู้เซฟกันเลยห้องนอนจะมีสมุดหนังสือเราสามารถหยิบสมุดได้ปะ เออหยิบสมุดได้อันนี้ทำได้ทำดีทำดี เปิดประตูจะเป็นประตูเลื่อนนะท่านผู้ชมประตูเลื่อน เลื่อนเข้าผนังเลยนะเว้ย นี่จะเป็นอ่างแช่น้ำร้อนตากแดดชมวิวโอ้ my god ฉันชมวิวไม่ได้ ภูเขาบังเฉยเอาท่านผู้ชมเอา ภูเขาตรงนี้บังเวรกรรม ฉันจะขึ้นบ้านฉันได้ยังไงนี่กระโดดขึ้นบ้านแบบไม่ต้องขึ้นทางบันได <laughs> แต่ผมชอบระเบียงหลังบ้านมันนะจะเสียทีวิวไม่มีป่ะแต่ถ้าไปติดตั้งบ้านตรงอื่นน่าจะมีวิวให้ดูอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะเป็นเตาผิงนะครับผม เอานี่ไงตู้เซฟท่านผู้ชม ฉันเจอตู้เซฟแล้วโอ้ my god ทำไมตู้เซฟมันหาง่ายจังเลยตู้เซฟจริงมันเนี่ย น่าจะของจริงนะเนี่ยสามารถเปิดได้ แจกเงินชาวบ้านเมืองบลูเฮเวน เราจะไม่อยากให้ทุกคนลำบากเราจะแจกเงินอะไรก็ว่ากันไป เออมา อันนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะโต๊ะคอมจอใหญ่อีกละผมสังเกตบ้านพรีเมียมนะ อันนี้ก็น้องเจ้าของไอดีเขาก็บอกไปเหมือนกันว่า บ้านพวกพรีเมียมเขาเรียกว่าอะไรวะ จอคอมมันจะใหญ่กว่าบ้านธรรมดาเว้ยเออประมาณนั้นอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นที่ดีเหมือนกันนะผมก็ว่ามันน่าจะใหญ่กว่าจริงๆแหละจอคอมในบ้านพรีเมียม แล้วก็อันนี้เป็นระเบียงระเบียงโคตรยาวเลยนะท่านผู้ชม นี่นี่ถ้าเรามาระเบียงตรงนี้เราจะเห็นคอกม้าแล้วก็วิวเมืองบรูคเฮเว่นอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นบ้านหลังจุดที่ยี่สิบสามนะเออประมาณนั้น บ้านก็ประมาณนี้นะเรียบๆท่านผู้ชมไม่มีอะไรมาก แต่ปล่องไฟมันมีควันขึ้นด้วยว่ะ ถ้าเราจุดถ้าเราจุดไฟไว้ปล่องไฟมันจะมีควันขึ้นไว้ท่านผู้ชมถ้าเราปิดมันจะไม่มีใช่ปะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะเว้ย นี่ตอนนี้ควันมันดับไปละท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า ผมไปจุดอีกนะ นี่ผมไปจุดอีก นี่เห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นมาไว้เหมือนของจริงเลยเว้ย เอ้ยไม่นะอย่างนี้ก็ได้อะสุดยอดเหมือนจริงมากท่านผู้ชมดูดิ มีควันขึ้นด้วย จะชอบเหลือเกิน แล้วก็แต่ในห้องห้องนี้น่าจะเป็นแบบห้องแบบเดินทะลุกันได้ประมาณนั้นนี่เห็นไหม ไม่มีที่กั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำน่าจะห้องน้ำน่าจะมีห้องเดียวนะ เป็นจะเรียกว่าสองห้องนอนก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันทะลุกันนะแต่มันไม่มีประตูกั้นตรงเนี้ยเห็นไหม อืมประมาณนี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำมีที่ลับอะไรปะวะ ตรงนี้มีที่ลับอะไรปะ เอา item ลับเอาออกมาเรา item ลับ <laughs> ไม่ลับหรอก item ทีเด็ดของเรา ก็คือถุงนอน นี่ <laughs> ถุงนอนของเราเอง เอามาใส่ไว้ไหนดีวะ เออนอนไป เอ้ย มีอะไรเฮ้ยมันทะลุข้างล่างเลยเหรอ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า ระเบียงตรงนี้ ฮะเดี๋ยวอะไรวะ ระเบียงตรงนี้มันปล่อยโล่งเลยเหรอท่านผู้ชมมันไม่สามารถเดินลงไปได้นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยระเบียงตรงนี้ ผมจะออกไปผมต้องทำไงวะ ถุงนอนวางงี้เหรอ เอาถุงนอนวาง เอาถุงนอนวางแบบเนี้ย แล้วก็กระโดดมาระเบียงตรงนี้ไอ้ระเบียงตรงนี้มันปล่อยโล่งทำไมวะ โอ้ไม่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย แล้วเราก็เอากล่อง prop ก็ได้ท่านผู้ชมใช่ไหมเอากล่อง prop มา renovate มันเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆมาวางไง ติดตั้งแสงสีเสียงอะไรก็ว่ากันไปเอาดาวเอาดาวมาติดตั้ง นี่เห็นไหมเอาไฟมาใส่ เนี่ย มันก็เป็นที่พักเราได้เอาเต็นท์มากาง เนี่ยเห็นไหม <laughs> อะไรก็ว่ากันไป เอ้ยไม่เอาไฟมาติดตั้งเห็นไหมแล้วเราเรามองขึ้นไปเห็นไหมมันจะแบบดูสวยขึ้นกว่าเดิมเลยนะเว้ย เป็นบ้านที่ดูสวยขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่าร้อยเท่าอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่สวยนะท่านผู้ชมหน้าตาแปลกอยู่แต่ แบบเป็นบ้านสไตล์ไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมแต่ ท่ายากเยอะ <laughs> ท่ายากเยอะก็หมายถึงเห็นไหมมันจะมีเสาเอียงๆอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วก็ หลังบ้านก็จะเป็นเสาแบบเอียงๆเหมือนกันเห็นไหมอยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเสาแบบแนวเอียงๆหน่อยเออ เสาเฉียงก็ว่ากันไปอะไรก็ว่ากันไปอืมอะไรที่ดีผมว่ามันดูดีนะแล้วมันตัดกับสีน้ำตาลด้วยไงสีน้ำตาลทองใช่ไหมท่านผู้ชม นี่เห็นไหมเป็นอิฐอะไรก็ว่ากันไป เป็นบ้านที่ดีนะบ้านพรีเมียมส่วนใหญ่จะมีแต่หลังที่สวยนะแต่บ้านไม่เติม ก็สวยนะท่านผู้ชมผมก็ชอบหลายหลังเหมือนกัน แต่บ้านพรีเมียมผมก็ชอบหลายหลังเหมือนกันเออ โอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยถือว่า คุ้มอยู่นะถ้าใครเติมพรีเมียมกินก็ผมมาก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้ถ้าใครมีอยู่แล้วหรือใครยังไม่มีก็ลองมาดูกันได้อันนี้ผมก็มาลอง เล่นให้ดูแล้วเออเออติดตั้งไฟตรงนี้มันสวยจริงป่ะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับบ้านหลังนี้ ถือว่าเป็นบ้านที่สวยอีกหลังหนึ่งเลยแล้วกันดูเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรมาก ผมชอบเสาที่มันเฉียงนี่แหละมันทำให้บ้านดูดีขึ้นมาอีก ร้อยเท่าพันเท่า <laughs> โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย